ค่ะพอดีวันนี้คุณป้ามาจากที่ไหนคะ
โคราชจ้ะ
อันนี้คือเป็นเป็นเป็น
เป็นไม้กวาดมือเสือ
เอาไว้ถางหญ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่ตาเข้ามาแล้วจะจะของตาแก้ว
เอออันนี้คือเป็นไม้
ไว้จ้า
ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าไม้กวาดมือเสือสำหรับกวาดขยะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วคือมันมันมันทำทำจากอะไรอะคะ
จากลวดสปริง
ลวดสปริงแล้ว
ลวดที่ยืดหยุ่นได้
แล้วด้ามเท่าไหร่คะ
อันถี่นั้นร้อยสี่สิบอันห่างนี่ร้อยยี่สิบ
คืออันถี่มันจะได้มันจะ
มันจะกวาดได้ละเอียดครับ
กวาดได้ อืม
อย่างเงี้ยขยะบนพื้น จะกวาดได้ดี มันจะไม่เกาะไอ้พวกหญ้าพวกอะไรที่ เป็นตอเป็นรากไม้รากหญ้าจะไม่เกาะนะครับ จะเกาะมาเฉพาะขยะ อันห่างนี่กวาดกวาดแล้วตักไปทิ้งได้ด้วยนะครับเนี่ย ช้อนขยะไปทิ้งได้ด้วย ช้อนขยะไปทิ้งได้แล้วกวาดได้ด้วย อันนี้ร้อยยี่สิบครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ